ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับญาตินะครับผู้สูญเสียด้วยนะครับแล้วก็ ขอส่งกำลังใจดวงน้อยๆนะครับจากป๋านะฮะไปถึงญาติผู้สูญเสียนะครับแล้วก็ขอไว้อาลัยให้กับ น้องๆหนูๆนะครับในเหตุการณ์สะเทือนฝันครั้งนี้นะครับ นะ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ป๋าทุกท่านนะครับช่วยคอมเมนต์นะครับ ไว้อาลัยแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับถึง ญาตินะครับของผู้สูญเสียด้วยนะครับ นะก็เราคนไทยด้วยกันนะครับเหตุการณ์นั้นก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะฮะ แต่มันก็เกิดขึ้นจนได้นะฮะ ขอแสดงความเสียใจจริงๆนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจดวงน้อยๆนะครับ ไปถึง ผู้เสียชีวิตเองแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ Channel เทคนิคบอลสกอร์สูงนะครับก็พบกับป๋าเหมือนเดิมนะครับกับเทคนิคบอลสกอร์สูงโดยตรงนะฮะ ก็สำหรับเมื่อวานนะครับน้ำท่วมนะฮะ ปัญหาเยอะแยะเหลือเกินนะครับเลยไม่ได้มาอัดคลิปนะฮะโหเซ็งมากเลยช่วงนี้นะครับอยากจะอัดคลิปแบบต่อเนื่องนะครับแต่มันไม่ต่อเนื่องสักทีนะฮะ มีปัญหานู่นมีปัญหานี่เข้ามานะครับโอ้โห เซ็งจริงๆนะครับเอาโอเคนะครับวันนี้มาลุยกันที่วันที่เก้านะครับวันอาทิตย์ที่เก้านะครับเมื่อวานโอ้โหหวานเจี๊ยบนะฮะเสียดายไม่ได้มาอัดคลิปนะฮะโอ้โห เอาวันนี้วันอาทิตย์ที่เก้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าป๋าจะมีทีเด็ดอะไรมาฝากกันแล้วก็อยากจะฝากนะครับใครที่อยากได้เทคนิคนะครับได้สูตรนะครับการวิเคราะห์บอลต่อบอลรองบอลสูงบอลต่ำนะครับแล้วก็ อยากได้ทีเด็ดจากป๋านะครับก็แอดไลน์มาที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่าวันนี้ไปดูกันเลยครับมีมาฝากสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับก็แบ่งเป็นบอลสกอร์สูงสามตัวนะครับแล้วก็ วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองหนึ่งตัวนะครับไปดูกันเลยฮะ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับระหว่างอองเช่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตาร์บุกนะครับ คู่นี้เตะเวลาสองทุ่มตรงนะครับ เรทราคานะฮะเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับ แล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นนะครับยังไม่ไหลลงนะครับยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสองลูกครึ่งนะครับ ยกราคาสองลูกครึ่งเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคคู่นี้กันครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องดูที่สัดส่วนบอลก่อนนะครับ แฮนดิแคปนะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาเสมอนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสองลูกครึ่งต้องบอกว่าราคาเนี่ยเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์อย่างมากเลยนะครับเพราะว่า ลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเป็นสัดส่วนบอลที่ต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยราคาเสมอแล้วสูงต่ำนะครับ ราคาเสมอแล้วสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่สองลูกครึ่งเนี่ยต้องบอกว่า มีแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงอย่างมากเลยนะครับ อันนี้แค่สัดส่วนบอลนะฮะเดี๋ยวไปดูเทคนิคอื่นเอ่อเทคนิคอื่นกันต่อนะครับ ต่อมานะครับราคาหลักนะครับสองลูกครึ่งนะครับ น้ำนะครับจ่ายน้ำดำคู่นะครับทั้งสูงทั้งต่ำนะครับแล้วก็จ่ายให้สูงนะครับ มากกว่าต่ำนะครับแบบนี้ก็มีแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ เทคนิคต่อมานะครับ ราคารองคือราคาที่สองนะครับ เรทราคาสองลูกครึ่งควบสามราคาเสริมคือราคาที่สามนะครับเรทราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งราคาน้ำไขว้กันเห็นไหม ไม่ขาดไม่เกินเลยนะฮะเป๊ะๆเลยนะครับ สลับกันสูงต่ำเป๊ะๆเลยเห็นไหมน้ำดำน้ำแดงนะฮะสลับกันสูงต่ำเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ยกราคาตรงกลางนะครับให้เป็นราคาหลักนะครับ เทคนิคแบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสนะครับที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับเทคนิคนี้ป๋าเรียกว่าเทคนิค ราคาน้ำไขว้นะครับ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายนะครับเป็นเทคนิคราคาปปต่อสองหน้านะครับ ราคาปปแรกนะครับราคาตรงนี้ต่อให้เจ้าบ้านนะครับอย่างอองเช่นะครับ ราคาปปที่สองนะครับ ตรงนี้นะฮะต่อให้ทีมเยือนนะครับอย่างสตาร์บุกนะครับ อย่างที่ป๋าเคยบอกไปว่าราคาปปต่อสองหน้าเนี่ยนะครับมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะทำประตูได้ทั้งสองฝ่ายดังนั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสทำประตูได้ทั้งสองฝ่ายทั้งเจ้าบ้านทั้งทีมเยือนเนี่ยมันก็เข้าข่ายบอลสกอร์สูงนะฮะ ดังนั้นคู่นี้นะครับก็มีแนวโน้มนะครับมีโอกาสนะฮะที่ จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่ สองลูกครึ่งครับจัดไปนะครับคู่แรกนะฮะ โอเค มาต่อกันด้วยคู่ที่สองตัวที่สองนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับระหว่างมึนเช่นกลัดบัคนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลนนะครับ คู่นี้นะฮะเตะเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ เรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับ ยกราคาครึ่งลูกนะฮะให้เป็นราคาหลักนะครับ ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ แล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสามลูกนะครับยกราคาสามลูกให้เป็นราคาหลักนะครับ ราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคคู่นี้กันครับ สำหรับคู่นี้นะครับต้องมาดูที่สัดส่วนบอลก่อนนะครับก็ต้องดูที่สัดส่วนบอลก่อนทุกคู่นะครับ สัดส่วนบอลนะครับในเอ่อแฮนดิแคปราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ สูงต่ำนะครับราคาหลักอยู่ที่ราคาสามลูกนะครับต้องบอกว่าสัดส่วนบอลแบบนี้นะครับ ก็เข้าข่ายนะครับเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์เพราะว่าบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยในเรทราคา ครึ่งลูกเนี่ยสูงต่ำนะครับราคามาตรฐานจะมีอยู่สองราคาก็คือสองลูกครึ่งควบสามแล้วก็บางคู่นะครับเฉพาะบางคู่อาจจะหลุดไปสามลูก แล้วก็ มาตรฐานทั่วไปคือหลักๆเลยคือแฮนดิแคปครึ่งลูกนะครับสูงต่ำจะอยู่ที่สองลูกครึ่งและสองลูกครึ่งควบสามนี่คือสัดส่วนบอลของ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแต่คู่นี้นะครับหลุดไปถึงสามลูกก็มีแนวโน้มมีโอกาสนะครับ เข้าข่ายบอลสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์ก็มีมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับนะคู่นี้แล้วก็สถิติเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับประมาณป๋าจำไม่ได้ว่ากี่นัดนะแต่ไม่ต่ำกว่าห้านัดแน่นอนนะครับสูงทุกนัดเลยนะครับ ที่คู่นี้เจอกันนะครับ Head to Head เนี่ยไม่ต่ำกว่าห้านัดที่เจอกันล่าสุดนะครับสูงทุกนัดเลยนะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับเรื่องของสัดส่วนบอลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคอย่างอื่นกันนะฮะ อย่างต่อมานะครับราคาหลักนะครับอยู่ที่ราคาสามลูกนะครับ จ่ายน้ำดำคู่นะครับทั้งสูงทั้งต่ำเห็นไหม จ่ายน้ำดำคู่ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับแล้วก็จ่ายให้สูงนะครับมากกว่าต่ำนะครับแบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับแล้วก็เทคนิคสุดท้ายนะครับเป็นเทคนิคราคาน้ำไขว้นะครับระหว่างราคารองนะครับคือราคาที่สองเรทราคาสองลูกครึ่งควบสามนะครับกับราคาเสริมนะครับราคาที่สามนะครับเรทราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับตรงนี้นะครับราคาน้ำไม่ไขว้อย่างชัดเจนนะครับระหว่างสูงกับต่ำและน้ำดำกับน้ำแดงนะครับแต่ห่างกันแค่หนึ่งสตางค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยกราคาตรงกลางให้เป็นราคาหลักนะครับแบบนี้เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มนะครับมีโอกาสนะฮะที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ ดังนั้นคู่นี้นะครับป๋ามองว่านะครับ คู่นี้นะครับมีแนวโน้มมีโอกาสนะครับที่จะจบสูงเพราะว่าสถิติ head to head ก็ดีด้วยนะครับราคาบอลสัดส่วนบอลแล้วก็สกอร์สูงต่ำก็ดีนะครับอ่ะลืมลืมลืมโอ้โหลืมได้ไงนะครับ ยังเหลืออีกเทคนิคหนึ่งนะคู่นี้นะครับก็คือ ราคาหลักนะครับสามลูกและราคารองสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยนะครับจ่ายสูงน้ำดำคู่นะครับ จ่ายสูงน้ำดำคู่นี่คือเทคนิคที่สี่เทคนิคสุดท้ายนะครับโอ้โหลืมไปได้ไงเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะ ประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยป๋าคิดว่าคู่นี้มีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะครับป๋าให้สูงไปที่ สามลูกครับจัดไปเลยสำหรับตัวที่สองนะครับ มาถึงตัวที่สามนะครับตัวสุดท้ายของบอลสกอร์สูงวันนี้นะครับ เอ่อเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เตะเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับประจำค่ำคืนนี้นะครับ น่าสนใจมากนะครับคู่นี้นะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับฟอร์มร้อนแรงนะครับกับลิเวอร์พูลนะครับที่ ยังไงก็ไม่รู้นะฮะในฤดูกาลนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันคู่นี้นะครับ เรทราคานะครับเปิดมาที่ราคาปปนะครับแล้วก็ไหลตกนะครับเหลือราคาเสมอนะครับ ยกราคาเสมอให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับ แล้วก็ไหลขึ้นไปสามลูกนะครับยกราคาสามลูกเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับ ราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคคู่นี้กันฮะ อย่างแรกนะครับเราต้องมาดูที่สัดส่วนบอลก่อนนะครับราคาเสมอนะครับสูงต่ำอยู่ที่สามลูกถือว่าเป็นสัดส่วนบอลที่เกินเกณฑ์อย่างมากนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ในเรทราคาเสมอนะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะอยู่ที่ สองลูกควบสองลูกครึ่งสองลูกครึ่งสองลูกครึ่งควบสามเต็มที่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าคู่นี้นะครับ หลุดไปถึงสามลูกเนี่ยนะครับ แค่นี้ก็รู้แล้วมีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มที่จะจบนะครับจบเกินสามเมตรและจะมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะครับสำหรับ สัดส่วนบอลคู่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคอย่างอื่นเพิ่มเติมดีกว่านะฮะ อันดับแรกนะครับ เทคนิคแรกนะฮะ สามลูกนะครับสูงต่ำแฮนดิแคปนะครับอยู่ที่สามลูกราคาหลักนะครับ จ่ายน้ำดำคู่นะครับทั้งสูงทั้งต่ำแล้วก็จ่ายให้สูงนะครับมากกว่าต่ำนะครับแบบนี้ก็มีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ อาจจะเปลี่ยนสีเนาะจะได้ชัดเจนนะฮะ อันดับที่สองนะครับราคาหลักสามลูกและราคารองสองลูกครึ่งควบสามนะครับจ่ายสูงน้ำดำคู่นะครับ จ่ายสูงน้ำดำคู่แบบนี้ก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ แล้วก็อันดับที่สามนะครับเทคนิคที่สามก็คือ ราคารองนะครับราคาที่สองนะครับเรทราคาสองลูกครึ่งควบสามและราคาเสริมนะครับราคาที่สามเรทราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ ราคาน้ำไขว้กันนะครับ ราคาน้ำไขว้กันตรงนี้นะฮะ ห่างกันประมาณสามสตางค์นะครับ แล้วก็ยกราคาตรงกลางนะครับให้เป็นราคาหลักนะครับแบบนี้ก็มีแนวโน้มนะครับมีโอกาสเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ แล้วก็เทคนิคที่สี่นะครับ โอ้โหคู่นี้ค่อนข้างที่จะเทคนิคเยอะนะฮะ โอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงเนี่ยค่อนข้างสูงนะคู่นี้นะฮะ แต่ก็ดูหน้างานนะครับไม่รู้ว่าคืนนี้จะยังไงนะฮะแต่ถ้าเลือกเล่นหน้าบอลไม่ถูกป๋าก็แนะนำว่าให้เล่นบอลสกอร์สูงดีกว่าคู่นี้นะครับ เทคนิคสุดท้ายนะครับเทคนิคที่สี่นะครับเป็นเทคนิคราคาปปต่อสองหน้านะครับราคาปปแรกนะครับต่อให้เจ้าบ้านนะครับอย่างอาร์เซนอลนะครับ ราคาปปที่สองนะครับต่อให้ทีมเยือนนะครับอย่างลิเวอร์พูลนะครับก็อย่างที่ป๋าบอกไปว่าราคาปปต่อสองหน้าเนี่ยมันมันมีแนวโน้มที่จะทำประตูได้ทั้งสองฝ่ายนะครับก็คือเปิดหน้าบอลแรกกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็เข้าข่ายบอลสกอร์สูงนะครับถ้ามันจะมีโอกาสทำประตูได้ทั้งสองฝ่ายมันก็มีโอกาสที่จะเป็นบอลสกอร์สูงนะครับ ดังนั้นคู่นี้เนี่ยนะครับเทคนิคค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้ป๋ามองว่ามีแนวโน้มนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะจบสูงแล้วก็ที่จะเป็นบอลสกอร์สูงสำหรับบิ๊กแมตช์ค่ำคืนนี้นะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สามลูกครับจัดไปเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตามไปดูทีเด็ด วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปด้วยนะครับเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองครับไปดูกันเลยฮะ ก่อนที่จะไปดูทีเด็ด วี ไอ พี ท้ายคลิปนะครับทีเด็ดหน้าบอลนะครับเอาฝากนิดนึงนะฮะก็ใครสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของป๋านะฮะก็แอดมาที่ แอท สี่หกห้า เอ็ม คิว ดับเบิลยู วาย ดี นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับหรือว่าใครไม่ถนัดพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับสามารถดูใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับจะมีลิงก์ ไอ ดี ไลน์ป๋าอยู่นะครับเป็นลิงก์ คิว อาร์ Code นะครับก็กดที่ลิงก์แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับเป็นเพื่อนกับป๋าได้เลยนะครับเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ป๋านะครับเข้าฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่มีกติกาเข้าเล็กน้อยนะฮะก็สโลแกนในกลุ่มนะครับอยู่กับป๋าแล้วนะครับต้องเอ่อเข้ามากกว่าตายได้มากกว่าเสียนะครับเพราะว่าบอลมันมีเข้ามีตายปกติอยู่แล้วนะฮะใครสนใจก็แอดไลน์มาแล้วกันนะครับมาร่วมสนุกร่วมทำกำไรแล้วก็ร่วมมาเป็น สมาชิกครอบครัวเดียวกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ มาต่อกันด้วยตัว วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปนะครับกับเทคนิคบอลต่อบอลรองนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันที่ศึก สวีเดนออสเวนคานะครับระหว่างเยอร์กาเดนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาของ บี เค ฮักเคนนะครับคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับอันดับหนึ่งกับอันดับสองเจอกันนะฮะเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ราคา ครึ่งลูกนะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกแล้วก็ยังไม่ไหลขึ้นยังไม่ไหลลงนะครับยกราคาครึ่งลูกเนี่ยให้เป็นราคาหลักนะครับส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับก็เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับแล้วก็ไหลขึ้นไปเป็นสามลูกนะครับยกราคาสามลูกเนี่ยให้เป็นราคาหลักอ่าให้เป็นราคาหลักนะครับ ราคาเริ่มแรกก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคคู่นี้กันเลยครับ อย่างแรกนะครับต้องมาดูที่สัดส่วนบอลก่อนนะครับเพราะว่าสัดส่วนบอลเนี่ยและราคาพูเนี่ย มันจะช่วยนะครับช่วยให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นนะเพราะว่า เปอร์เซ็นต์ในการเข้าเนี่ยนะครับก็อยู่ที่สัดส่วนบอลและราคาพูนี่แหละครับที่มันมีส่วนช่วย อย่างมากเลยให้เราดูว่าควรไปทางไหนดีนะครับ สัดส่วนบอลนะครับในเรทราคาครึ่งลูกราคาหลักนะครับฮันดิแคปนะครับสูงต่ำราคาหลักอยู่ที่ราคาสามลูกต้องบอกว่า สัดส่วนบอลแบบนี้นะครับเป็นสัดส่วนบอลที่สวยเลยทีเดียวนะครับเป็นสัดส่วนบอลเกินเกณฑ์นะครับสัดส่วนบอลแบบนี้นะครับมีผลดีต่อบอลต่อนะฮะเพราะว่า ในเรทราคาครึ่งลูกนะครับสำหรับสวีเดนออสเวนคานเนี่ยจะอยู่ที่สองลูกครึ่งถึงสองลูกครึ่งควบสามนะครับแต่ถ้าราคาครึ่งลูกแล้วสูงต่ำเกินสองลูกครึ่งควบสามเนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยมีแนวโน้มเป็นบอลสกอร์สูงนะครับสองนะครับมีแนวโน้มเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะครับประมาณนี้นะครับดังนั้นคู่นี้นะครับแนวโน้มก็ เริ่มนะครับจะมีทรงเป็นบอลต่อกินเดิมพันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะยังตัดสินใจเล่นไม่ได้นะครับนอกจากเราไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับก็คือราคา ราคาพูนะครับราคาหนึ่งคูณสองออนนะครับราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลนะครับไปดูกัน ราคาครึ่งลูกนะครับราคาหลักนะครับ อันนี้คือ บอลต่อเจ้าบ้านนะครับสองคือบอลรองทีมเยือนนะครับสามคือตัวคูณคือราคาเสมอนะครับ ในเรทราคาครึ่งลูกนะครับ บอลต่อนะครับต้องจ่ายไม่เกิน หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับถ้าจ่ายเกิน หนึ่งจุดแปดเก้า เนี่ยมีแนวโน้มที่บอลรองนะครับจะกินเดิมพันในเรทราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้บอลต่อจ่ายมาที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับก็ยังไม่เกินนะครับก็ถือว่าเข้าข่ายเข้าโค้งนะครับของบอลต่อนะครับหนึ่งและนะครับ สองนะครับ ราคาบอลรองในเรทราคาครึ่งลูกนะครับ ต้องจ่ายมากกว่า สามจุดสามศูนย์ ขึ้นไปนะครับถ้าจ่ายน้อยกว่า สามจุดสามศูนย์ เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่ บอลรองนะครับจะพลิกชนะบอลต่อนะครับในเรทราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้บอลรองจ่ายมาที่ สามจุด สี่หนึ่ง นะครับก็ถือว่าเกินเกณฑ์นะครับราคาแบบนี้ก็เข้าข่ายของบอลต่อนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือราคาเสมอนะครับราคาเสมอในเรทราคาครึ่งลูกนะครับ ต้องจ่ายมากกว่า สามจุดสามศูนย์ ขึ้นไปเหมือนกันนะครับถ้าจ่ายน้อยกว่า สามจุดสามศูนย์ เนี่ยมีแนวโน้มที่จะจบเสมอนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่บอลรองนะครับจะกินเดิมพันนะครับคู่นี้ราคาเสมอจ่ายมาที่ สี่จุดศูนย์สอง นะครับก็ถือว่าเกินเกณฑ์นะครับโอเคดังนั้นค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าทั้งเรื่องสัดส่วนบอลนะครับ แล้วก็ความได้เปรียบเสียเปรียบก็ไปเจ้าบ้านเนาะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันดับอันดับสูสีกันแต่ว่าราคาพูเนี่ยนะครับยังค่อนข้างจ่ายอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับก็มีแนวโน้มที่บอลต่อจะกินเดิมพันในคู่นี้นะครับคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเจ้าบ้านนะครับอย่างอ่า เยอร์กาเดนนะครับในเรทราคาครึ่งลูกครับจัดไปเลยนะครับเดี๋ยวตามไปดูสรุปท้ายคลิปวันนี้ด้วยนะครับไปดูกันเลยฮะ มาสรุปทีเด็ดท้ายคลิปวันนี้กันนะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับแบ่งเป็นบอลสกอร์สูงสามตัวแล้วก็แบ่งเป็นทีเด็ด วี ไอ พี หน้าบอลนะครับเป็นเทคนิคบอลต่อบอลรองหนึ่งตัวนะครับท้ายคลิปนะฮะ ตัวแรกนะครับระหว่างอองเช่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตาร์บุกนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สองลูกครึ่งนะครับตัวที่สองนะครับมึนเช่กัดบักนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลนนะครับคู่นี้ป๋าให้สูงไปที่สามลูกนะครับแล้วก็มาถึงบิ๊กแมตช์นะครับประจำค่ำคืนนี้นะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับก็อย่างที่ป๋าบอกว่า ถ้าหน้าบอลนะครับยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะไปทางไหนดีนะครับก็ให้เล่นสูงดีกว่านะครับป๋าให้สูงไปที่สามลูกนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็คือ ทีเด็ด วี ไอ พี หน้าบอลท้ายคลิปนะครับกับเทคนิคบอลต่อบอลรองเนาะคู่นี้เป็นทางด้านเยอร์กเดนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ บี เค ฮักเคนนะครับ คู่นี้นะครับจากการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับเป็นบอลทรงที่สูสีนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะเจอกับอันดับสองแล้วก็ความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยอยู่ที่ ความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับอย่างเยอร์กาเดนนะครับแล้วก็ อันดับบอล อันดับสูสีกันทรงบอลสูสีกันนะครับแต่ว่าเยอร์กาเดนเนี่ยมีสถิตินะครับ head to head ที่เอาชนะฮักเคนได้ดีกว่านะครับ ฮักเคนเนี่ยห้านัดล่าสุดแทบจะไม่เคยชนะเยอร์กาเดนเลยนะครับแล้วก็เรื่องของสัดส่วนบอลเรื่องของราคาพูราคาจ่ายแพ้ชนะหน้าบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนไปทางเยอร์กาเดนเจ้าบ้านนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับป๋าให้ต่อเจ้าบ้านอย่างเยอร์กาเดนนะครับใน rate ราคาครึ่งลูกครับจัดไปนะครับแล้วก็ ก็จากการวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ยังคงเป็นห่วงนะครับยังคงถามยังคงติดตามว่าป๋าหายไปไหนทำไมไม่มาอัดคลิปเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับป๋าก็อยากจะอัดให้มันต่อเนื่องนะครับจะได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันทุกวันแต่ว่า ช่วงนี้ท่านผู้ชมนะ เกิดปัญหาบ่อยนะครับทั้งน้ำท่วมทั้งฝนตกหนักทั้งอาการป่วยไข้หวัดนู่นนี่นั่นเยอะแยะเหลือเกินนะครับ ป๋าก็จะพยายามนะครับที่จะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับที่คอยกดไลค์คอยกดติดตามแล้วก็สำคัญมากนะครับก็คือคอมเมนต์นะครับแล้วก็วันนี้นะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับ คอมเมนต์นะครับ ไว้อาลัยแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับถึงเหตุการณ์นะครับที่เกิดการสูญเสียนะครับในจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะครับก็อยากจะให้คนไทยนะครับคอบอลทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลายที่ติดตามป๋าเนี่ยนะครับ คอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจส่งถึงญาติผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจส่งดวงวิญญาณนะครับของเด็กๆน้องๆหนูๆนะครับที่เสียชีวิตด้วยนะครับในเหตุการณ์นี้นะครับก็อยากจะทุกท่านร่วมมือกันนะครับในช่องป๋านี่แหละนะครับป๋าขอเป็นสื่อกลางเล็กๆนะครับที่จะให้ เอฟ ซี ป๋านะครับคอบอลทั้งหลายเนี่ยได้ออกความคิดเห็นแล้วก็ได้แสดงความคิดเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเจตนาเราเนี่ยนะครับ เราบางทีเราไปช่วยอะไรไม่ได้นอกจาก ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ร่วมไว้อาลัยนะครับให้กับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับป๋าคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอให้ความโชคดีนะครับจงมีแก่ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ